มาครับทุกท่านครับ วันนี้ขอให้ปังๆนะครับ เห็นลิงก์ด้านล่างไหมครับจิ้มลิงก์เข้าห้องวีรับสายด่วนฮานอยนะครับทุกท่านนะ100แชร์100ท่านฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยเด้อ สวัสดีครับพี่ลุงครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาวันนี้นะครับคนละ3แชร์นะครับคนละ3แชร์นะครับทุกท่านนะ เชื่อในบารมีปู่ตามนะครับทุกท่านนะสายวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดกันทุนนะครับผม มาครับเข้ามาครับ100แชร์นะครับ100คนดูเร็วๆให้เข้ามาแคปเอาเด้อ วันนี้เลขกำลังวันก็จะเป็น1กับ7เหมือนเดิมนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น1กับ7นะครับทุกท่านนะ ให้ดูเอานะครับให้ดูเอาเด้อ สวัสดีครับพี่นุ่นคนสวย มาเร็วๆมาเร็วๆ ใครเข้ามาแล้วขอให้ปังๆนะครับสวัสดีคนดู10ท่านครับมา100ท่านเร็วๆ100ท่านใครที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามาแคปเอานะครับทุกท่านนะ เลขตัวแรกน่าจะเป็น6นะครับ เลขตัวแรกน่าจะเป็น6นะครับเดี๋ยวเอาเข้าไปฟันเลขวิ่งเลขรูดให้นะครับทุกท่านนะ ในห้อง FC นะครับใครจะเข้าห้อง V จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เข้าห้อง V ไปเอาสายด่วนไปเอาตัวฟันฮานอยนะครับจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับทุกท่านนะ42แชร์ขอบพระคุณมากครับ พี่วันเพ็ญบอกว่า6เนาะ6กับ9ตัวเดียวกัน เมื่อวาน6 7 8เหล็กเลี่ยงครับเมื่อวาน วันนี้ดูนะครับทุกท่านนะ เป็น6ของฮานอยก็จะเป็น6 9 6 1 6 2นะครับวันนี้นะ ตามถึงฮานอยนะครับ สายห้าง VIP ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ VIP นะครับทุกท่านนะ ฮานอยสายวิ่งลูด ตัดเล่นเอานะครับ สวัสดีคนดู14ท่านครับมาเร็วๆ100ท่าน100แชร์100ท่านเข้ามาเร็วๆ ให้มาดูเอานะครับทุกท่านนะ บางทีเห็นไม่เหมือนกันนะครับ มื้อนี้แหละครับพี่น้องสิปัง ใครเข้ามาแล้ววันนี้ นะครับขอให้ได้โชคได้ลาภนะครับทุกท่านนะ คนหายไปใส่หมดเนาะนี่เนาะ มาเข้ามาครับใครที่ดูอยู่ข้างนอกให้เข้ามานะครับเพื่อนนะ เข้ามาใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขอปู่เอานะครับเพื่อนนะ ขอให้มานะครับหมู่บ้านแปลงเลขก็ได้อยู่เด้พี่น้อง แปลงเลขก็ได้อยู่เด้ อย่าลืมนะครับแปลงเลขนะครับ2ตัวท้ายนะครับ2ตัวสุดท้ายนะครับแปลงเอาเด้อพี่น้องเด้อ จับวินวินดูนะครับแปลงเลขครับ6กับ9ก็ตัวเดียวกันครับพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับเพื่อนนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ3แชร์ ห้อง VIP เปิดรับฟรีนะครับจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลย469หรือ60ครับพี่น้อง69พี่นนท์ว่า69 69ตรงกับสูตรเลขสูตรฮานอยนะครับทุกท่านนะเข้าไปดูนะครับว่าฟันให้ตัวไหนนะครับทุกท่านนะเมื่อวานนี้ออกเลขฟันมาตัวฟันนะครับ14นะ เข้าไปดูจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับห้อง VIP แล้วก็สายด่วน50แตกตรงๆนะครับเมื่อวาน ตามต่อครับวันนี้ตามต่อ100คนดูมาเข้ามาเร็วๆ สวัสดีคนดู21คนครับ ขอให้ปังๆนะครับขอให้ปังๆใครมาวันนี้ขอให้ปังนะครับเพื่อนนะ60บ่พี่น้อง ใครมาวันนี้ปังแน่นอนนะครับเพื่อนนะ ดูเอานะครับ 609สาธุสาธุครับ หุ้นอะไรเล่าต่อไปเอาไปรูดได้นะครับทุกท่านนะ3ตัวอตามตลอดนะครับตามทุกหุ้นตามทุกหวยนะครับทุกท่านนะ60เนาะพี่ลุงเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับอย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงแปลงเลขก็เด้อพี่น้องเด้อ0กับ4ก็ตัวเดียวกันนะครับ มาดูตัวที่3นะครับทุกท่านนะมาเข้ามาเร็วๆใครที่อยู่ข้างนอกเข้ามานะครับทุกท่านนะ มาพิมพ์ช่วยกันนะครับอย่าให้หน้าจอนิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเน็ตมันตัดนะครับ สวัสดีกันดู25ท่านครับมาเร็วๆเข้ามาเร็วๆ50ท่าน100ท่านเข้ามา ใครจะตามใครจะเอานะครับเพื่อนนะเชื่อในบารมีนะครับเพื่อนนะ ยังได้ตลอดนะครับ กับเลขปู่60ตัวน้อยมันตัวยังน้อยแบบนี้เนาะ มาลุ้นตัวที่3นะครับทุกท่านนะ สวัสดีครับพี่แพร สวัสดีครับผม มาเข้ามาเร็วๆเข้ามาใครยังไม่พิมพ์ตัวเลขขึ้นมาพิมพ์ขึ้นมาเร็วๆ พิมพ์ขึ้นมาเร็วๆนะครับทุกท่านนะ พิมพ์ขึ้นมาเร็วๆนะครับใครจะเข้าห้องวีจิ้มลิงก์เลยนะครับ6090สาธุสาธุขอให้มานะครับเพื่อนนะ ห้อง VIP มีที่ให้แทงนะครับใครที่โดนโกงหรือว่า ไม่มีที่แทงนะครับจิ้มลิงก์เข้าไปแทงได้เลยนะครับบาทละ96 2ตัวนะครับ2ตัวบาทละ96 3ตัว750ตัวโต๊ด125นะครับเพื่อนนะ จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยออรับประกันให้นะครับออรับประกันให้นะบ้าน HT นะครับใครที่เป็นลูกค้า ประจำอยู่ก็ ยินดีด้วยนะครับไม่ต้องไปเสี่ยงแทงทางอื่นครับพี่น้อง สวัสดีคนดู24ท่านครับมาเร็วๆ50ท่านนะ100ท่าน50ท่านเข้ามาเร็วๆเลขยังนี่พี่น้องตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเลขอะไรมาเข้ามาแคปเอานะครับกันนะใครเข้ามาแล้วพิมพ์เลขขึ้นมาหน่อย รายงานตัวหน่อยครับ รายงานตัวขอพรกับปู่นะครับกันนะขอโศกขอลาภเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขอโศกขอลาภเอามารายงานตัวมากดพิมพ์ขึ้นมาใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาทุกท่าน เลขอย่างน้อยนี่เนาะเลขตัวสุดท้ายเลขหนึ่งมาพี่น้อง หัวแหลมๆ601แม่นบ่มาพิมพ์มาใครเห็นเหมือนอ601นะครับ ดูดีๆ1กับ7ตัวเดียวกันนะเพื่อนนะ6กับ7ตัวเดียวกัน ใครที่อยู่ข้างนอกให้รีบเข้ามานะครับเพื่อนนะ ใครที่จะออกจากไลฟ์นะครับขอโชคขอลาภกับปู่กันเด้อพี่น้องเด้อจังออกเด้อ สวัสดีคนดู30ท่านครับมาเร็วๆมาพิมพ์ขึ้นมาพิมพ์ขึ้นมาเร็วๆ พิมพ์ขึ้นมาเร็วๆทุกท่านเร็ว601 1กับ7พุ่นดอกว้า จังตัวเดียวกัน <laughs> แม่นครับ1กับ7ตัวเดียวกันครับ6กับ9ตัวเดียวกันครับ0กับ4ตัวเดียวกัน1กับ7ครับตัวเดียวกัน บอกผิดครับพี่แพ้ <laughs> ขอให้ปังปังครับมาขอให้ปังปังมาพิมพ์ก่อนออกจากไลฟ์นะครับเพื่อนนะ พิมพ์ก่อนออกจากไลฟ์นะเพื่อนนะพิมพ์ขึ้นมาสาธุสาธุครับพี่นุ่นแปลงเลขกันนะครับพี่น้องใครจะซื้อตามก็ตามนะครับ ใครจะซื้อตามก็ตามนะครับเพื่อนนะ 601นะครับ601 607นะครับทุกท่านนะ0106เป็นตะเลนนะครับมื้อนี้ ขอให้มานะครับขอให้มานะครับลองตามดูนะครับทุกหวยทุกหุ้นนะครับทุกท่านนะสาธุสาธุครับพี่น้อง ขอให้มาทุกหวยนะทุกหุ้นลองตามดูนะครับ3ตัวนะครับขอให้ปังๆนะวันนี้นะ วันนี้ขอให้ปังๆนะครับใครไม่อยากขาดทุนก็วิ่งลูดกันทุนไว้บ้างนะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดแชร์ให้นะครับสาธุสาธุบารมีปูขอเปิดโศกเปิดลาภเงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อสาธุขอให้แตก3ตัวครับแท่งหวยอีหยังก็ให้ออกนะ สาธุสาธุครับฮั่งลาวสตาร์นอยนะครับทุกท่านนะอย่าลืมเล่น VIP นะครับวันนี้ก็มีแต่ VIP นะวันอาทิตย์เนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้เข้าห้อง VIP นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้เข้าห้อง VIP นะ ให้จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับจิ้มลิงก์แล้วบอกว่ามาจากอภัยนะครับเข้าฟรีนะครับ เห็นลิงก์ที่อปักหมุดไว้ให้ไหมครับถ้าไม่เห็นก็ออกไปหน้าโพสต์นะครับจะมีตัวสีฟ้าจิ้มลิงก์เข้าไปแล้วบอกว่ามาจากอภัยนะเข้าฟรีมีที่ให้แทงมีแอดมินคอยอัปเดตทุกรอบทุกหวยตลอดนะครับเพื่อนนะ มีที่ให้แทงนะครับใครมีแอปโอนเงินก็ซื้อได้เลยนะครับเพื่อนนะไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีชิ่งไม่มีหนีนะครับเพื่อนนะวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้โชคดีนะอย่าลืมเข้าห้องวีกันนะครับเข้าห้องวีกันนะเพื่อจะรับสายด่วนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพื่อนนะ ขอให้โชคดีขอให้แตก3ตัวครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ